สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแม่น้ำหนึ่งน้ำตาคลอสุดอัดอั้นถูกกดดันได้ธูปปู่ช่วยชีวิตใบ้หวยแม่นรวยยกบริษัทจากผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่รางวัลที่หนึ่งรางวัลละหกล้านบาทเลขที่ออกเจ็ดหนึ่งสามห้าหนึ่งเจ็ดเลขหน้าสามตัวสองรางวัลรางวัลละ สี่พัน บาทเลขที่ออกศูนย์เจ็ดสามและเจ็ดเก้าสี่รางวัลเลขท้ายสองตัวสองรางวัลรางวัลละ สี่พัน บาทเลขที่ออกสี่หนึ่งสี่และห้าหนึ่งหนึ่งรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งรางวัลรางวัลละ สองพัน บาทเลขที่ออกสองเก้าโดยทางด้านแม่น้ำหนึ่งเจ้าแม่ใบ้หวยคนดังในโลกออนไลน์งวดนี้ก็สร้างความฮือฮาอีกครั้งโดยเลขธูปของแม่น้ำหนึ่งเมื่อคืนนี้ออกมาเป็นเลขหนึ่งเจ็ดห้าซึ่งก็มีบรรดาเซียนหวยนักแสวงโชคเข้ามาชมในไลฟ์สดอย่างล้นหลามทะลุกว่า สองแสน คนและสุดท้ายปรากฏว่าและเลขรางวัลที่หนึ่งในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกสี่ก็ได้ออกมาในหมายเลขเจ็ดหนึ่งสามห้าหนึ่งเจ็ด สามตัวตรงๆล่าสุดแม่น้ำหนึ่งก็ได้ทำการไลฟ์สดด้วยการร้องไห้ดีใจซึ่งเพียงไม่กี่นาทีมีบรรดาสาวกแห่เข้ามาดูทะลุแสนคนโดยเจ้าแม่ใบ้หวยระบุว่าหวยงวดนี้รู้สึกกดดันอย่างมากและกดดันจนถึงที่สุดไม่อยากอ่านคอมเมนต์หรือตอบแชทใครซึ่งก่อนหวยออกได้บนบานศาลกล่าวว่าจะขอบนถุงยังชีพอุปกรณ์การแพทย์จะสวนทำลำธารและรำแก้บนกระทั่งหวยออกรู้สึกดีใจมากเพราะสามตัวแตกอีกครั้งเหมือนเมื่อปีที่แล้วโดยคนทั้งบริษัทของตนเองถูกแบบยกบริษัทซึ่งช่วงเย็นนี้หนึ่งกรกฎาคมหกสี่จะรำแก้บนให้หลวงปู่และขอย้ำว่าตนเองไม่ใช่คนของกองสลากแน่นอนส่วนงวดหน้าอาจจุดธูปใบ้เลขในกลุ่มแทนการไลฟ์สดท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณครับ